สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่ตำบลบางตะเถนนะครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ที่หมู่8แปลงนาของพี่กล้วยเจ๋งครับ พี่มีปัญหาอะไรครับ
ตอนนี้พบปัญหาเรื่องข้าวหางครับข้าวหางเป็นข้าวป่าอย่างที่ลุงตีออกคลิปครับ
ข้าวหางข้าวป่า ครับผม
อืม
แล้วมันต้นไม่สูง
ครับ
ต้นมันเสมอกับข้าวจริงเลยคือว่าเรา ทำการกำจัดยากมาก
กำจัดก็ไม่ได้จะปาดก็ไม่ได้
ใช่
อืม
ใช่ครับ
จะตัดก็ไม่ได้
ใช่
อ๋อนี่แบบมีหาง
ก็เลยคิดว่าจะใช้อะไรครับเนี่ย
จะลองคู่หูต้องแปดดูครับ
อ๋อคู่หูตองแปดนะครับ
เห็นว่าได้ผลหลายนาแล้วก็จะลองดูบ้างครับ
ครับผมก็คือตอนนี้เราจะเอาตัวตองแปดของเรานะครับมาช่วยแปลงนาของพี่ก๋วยเจ๋งที่บางตะเถนของเรานะครับแปลงนาแปลงนี้ก็เรามาทำคลิปให้ดูก่อนเก็บเกี่ยวนะครับสวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอัปเดตแปลงนานะครับ
ๆค่ะ
นาของพี่ก๋วยเจ๋งนะครับที่เรามาทำคลิปกันไว้ที่ข้าวดีดเสมอเต็มนาเลยนะครับไม่มีข้าวจริงเลยแม้แต่ต้นเดียวตอนนี้ก็ได้เก็บเกี่ยวลงไปแล้วก็ ตีดินทิ้งไว้นี่ก็มีข้าวขึ้นมาทั้งข้าวทั้งวัชพืชพวกหญ้าพุ่มพวงหญ้าลิเก หญ้าหางหมาทุกชนิดเลยนะครับที่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็จะมาตีดินซ้ำนะครับวันนี้เราได้เอายาข้าวดีดไปส่งที่บ้านพี่กุเจ๋งแล้ว เดี๋ยวจะมาตีดินแล้วก็จะฉีกตัวยาตองแปดนะครับเพื่อช่วยแก้ปัญหาข้าวดีดนะครับ ช่วยย่อยสลายตอซังฟางข้าวหญ้าวัชพืช ช่วยกำจัดข้าวดีดนะครับอยู่ที่อยู่ในแปลงนาแล้วก็ย่อยสลายดินที่เสียนะครับน้ำแดงๆนี้ให้กลับมาฟื้นฟูสภาพดินนะครับให้กลับมาหว่านข้าวลงไปข้าวจะเขียวจะงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปหน้านะครับว่าตัวตองแปดเรา ระหว่างการหมักมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปหน้านะครับ